สวัสดีค่ะ ต้อนรับสู่ The Deep Dive นะคะ วันนี้เราจะมาแบบเจาะลึกแผนธุรกิจสำหรับคนที่อยากเป็นนายหน้าอสังหาริมทรัพย์มือใหม่เลยค่ะ เรามีเหมือนเป็นเอกสารอบรมชิ้นหนึ่งแล้วก็จะลองเอามาปรับใช้กับตลาดบ้านเราจริง ๆ โดยเฉพาะเคสที่น่าสนใจมาก ๆ อย่างที่จังหวัดกำแพงเพชรค่ะ เป้าหมายวันนี้ก็คือสกัดเอาแก่นสำคัญออกมาเลย ให้เป็นเหมือนแผนที่นำทางสู่ความสำเร็จในสัก 1-3 ปีแรกของการทำงานเนี่ยแหละค่ะ
ครับผม คือสิ่งที่ผมว่ามันน่าสนใจมาก ๆ ในแผนนี้นะครับ คือมันไม่ใช่แค่บอกว่าคุณต้องทำอะไร 1 2 3 4 แต่มันเน้นให้เราคิดแบบมองย้อนกลับ หรือที่เรียกว่า reverse engineering อะครับ จากเป้าหมายรายได้ที่เราอยากได้จริง ๆ ว่า เออ ถ้าอยากได้เท่านี้ต้องทำอะไรบ้างในแต่ละวัน แต่ละสัปดาห์ เพื่อให้มันไปถึงเป้าหมายนั้นได้จริง ๆ
กว่าในโมเดลต้นๆนิดหน่อย เช่นอาจจะสัก 2.5 ล้าน แทนที่จะเป็น 2 ล้านตามแผนเดิม พอเราคำนวณย้อนกลับเพื่อเป้าหมายรายได้ สมมติอยากได้ปีละล้าน หลังหักส่วนแบ่งแล้วนะคะจำนวนบ้านที่ต้องขาย เออมันก็อาจจะลดลงจาก 33 หลัง เหลือสัก 27 หลังประมาณนี้ ประเด็นที่ซ่อนอยู่ตรงนี้ มันอาจจะเปลี่ยนโฟกัสเราไปเลยหรือเปล่าคะ คือจากเดิมที่อาจจะคิดว่าต้องหาลูกค้าเยอะๆไว้ก่อน กลายเป็นว่า เอ๊ะเราต้องเน้นหาลูกค้าที่ใช่จริง ๆ มากกว่าหรือเปล่า
ถูกต้องเลยครับ นั่นคือการตีความที่สำคัญมากเลย และมันก็เชื่อมโยงไปถึงเรื่องตัวชี้วัด หรือที่เราเรียก KPIs นะครับ ที่พูดถึงในแผน เช่น อัตราส่วนจากคนที่เราคาดหวังว่าจะสนใจ ผู้มุ่งหวังไปสู่การได้นัดหมายจริง ๆ สมมุติว่าตั้งไว้ 25 ต่อ 1 หรือว่าจากการไปนำเสนอแล้วเนี่ย กี่ครั้งถึงจะได้สัญญามาเซ็น สมมุติ 5 ต่อ 1 ตัวเลขพวกนี้เนี่ยจริง ๆ แล้วมันไม่ใช่แค่เป้าหมายให้เราวิ่งชนนะครับ ลองนึกภาพตามง่ายๆ เหมือนเป็นหน้าปัดบนคอนโซลรถยนต์เลย มันบอกเราได้เลยว่ากระบวนการทำงานส่วนไหนของเรากำลังมีปัญหาหรือต้องปรับปรุง เช่น ถ้าโทรหาคนเป็นร้อย ได้นัดมาแค่คนเดียวเนี่ยมันฟ้องชัดเลยว่าสคริปต์ที่เราใช้ หรือวิธีการเข้าหาลูกค้าของเรา อาจจะต้องปรับด่วนๆเลยครับ
อ๋อ เข้าใจเลยค่ะ เหมือนเป็นเครื่องมือวินิจฉัยธุรกิจเราไปในตัวเลยนะเนี่ย พอเห็นภาพเป้าหมายชัดขึ้น แล้วก็วิธีวัดผลที่มันชัดเจนแบบนี้แล้วนะคะคำถามสำคัญต่อมาก็คือ แล้วเราจะไปหาลูกค้าที่ใช่ที่ว่าเนี่ยมาจากไหนล่ะคะ ซึ่งก็น่าจะนำเราไปสู่เรื่องกลยุทธ์การสร้างฐานลูกค้า ที่ในเอกสารก็เน้นเรื่อง farming หรือการปักหลักในพื้นที่กับการเลือก niche หรือตลาดเฉพาะกลุ่มของเราเอง
ใช่ครับ การเลือก niche หรือตลาดเฉพาะกลุ่มเนี่ยสำคัญมาก ๆ ครับ ในบริบทอย่างกำแพงเพชรเนี่ยมันก็อาจจะมี niche ที่น่าสนใจหลายอย่างนะ อาจจะเป็นตลาดที่ดินสำหรับสร้างบ้านเองเลย อันนี้ตอบโจทย์คนอยากมีบ้านต่างจังหวัดเยอะ หรืออาจจะเป็นที่ดินเพื่อการเกษตร หรือแม้แต่อสังหาริมทรัพย์ที่อยู่ติดริมน้ำอะไรแบบนี้ การที่เราเลือกเป็นผู้เชี่ยวชาญเฉพาะทางไปเลยเนี่ย มันจะทำให้การตลาดของเราอ่ะมันตรงเป้ามากขึ้น แล้วก็ช่วยสร้างความน่าเชื่อถือได้เร็วกว่าการเป็นนายหน้าแบบจับฉ่ายที่รับทำทุกอย่างไปหมดครับ
อืม การเจาะนิชนี่ฟังดูดีนะคะ แต่ก็แอบสงสัยนิดนึงค่ะว่า มันจะทำให้เราเสี่ยงไปไหมคะ ถ้าสมมติว่าตลาดเฉพาะทางที่เราเลือกเนี่ย เกิดมันซบเซาหรือมีปัญหาขึ้นมา ในเอกสารพอจะมีพูดถึงแผนสำรอง หรือว่าการกระจายความเสี่ยงเรื่องนี้ไว้บ้างไหมคะ
เป็นคำถามที่ดีครับ จริง ๆ เอกสารอาจจะไม่ได้ลงรายละเอียดเรื่องแผนสำรองไว้เป๊ะๆขนาดนั้นนะครับ แต่หลักการก็คือ niche เนี่ยมันไม่ได้หมายความว่าเราต้องทำอย่างเดียวไปตลอดชีวิตนะครับ อาจจะเริ่มจาก niche ที่เราคิดว่าเราถนัดที่สุดก่อน หรือมีโอกาสมากที่สุดก่อน พอเราเริ่มอยู่ตัวแล้วมีฐานลูกค้ามีรายได้เข้ามาแล้วเนี่ย ก็ค่อยๆ ขยายไป niche อื่นๆ ที่มันใกล้เคียงกันก็ได้ หรืออาจจะสร้างความสัมพันธ์กับนายหน้าสายอื่น เพื่อส่งต่องานให้กันก็ได้ครับ หัวใจสำคัญคือการเริ่มต้นอย่างมีโฟกัสก่อนครับผม
โอเคค่ะ พอมีนิชชัดเจนแล้วก็มาถึงเครื่องมือทำการตลาดใช่ไหมคะ ที่ต้องผสมผสานกันทั้งออนไลน์ทั้งออฟไลน์ ออนไลน์นี่ก็คงไม่ใช่แค่โพสต์ขายของอย่างเดียว แต่คือการสร้างตัวตนให้ดูเป็นผู้เชี่ยวชาญ แบบให้ความรู้ให้ข้อมูลที่เป็นประโยชน์ผ่านคอนเทนต์ต่างๆ บน Facebook TikTok หรือ Line อะไรแบบนี้ ส่วนออฟไลน์ก็ยังสำคัญอยู่นะคะ เช่นการสร้างเครือข่ายคนรู้จักจริง ๆ ที่เรียกว่า Sphere of Influence หรือ SOI รวมถึงการเข้าหาลูกค้าจากป้ายที่เจ้าของประกาศขายเองหรือ SBO
ถูกต้องครับ แล้วทีนี้พอเรามีลูกค้าเข้ามาแล้ว ก็มาถึงเรื่องการทำงานจริงในแต่ละวัน แต่ละสัปดาห์ แผนที่ดีเนี่ยมันต้องมีการลงมือทำที่สม่ำเสมอด้วยนะครับ ในเอกสารก็จะแนะนำโครงสร้างการทำงานรายสัปดาห์ที่ค่อนข้างชัดเจน เช่น แบ่งวันเลยว่าวันจันทร์จะลงพื้นที่นะ อังคารจะโทรติดตามลูกค้าเก่า อะไรแบบนี้ แล้วก็เน้นมาก ๆ เรื่องการใช้เครื่องมืออย่าง CRM หรือ Customer Relationship Management เพื่อช่วยจัดระเบียบข้อมูลลูกค้า แล้วก็ไม่ให้โอกาสสำคัญสำคัญมันหลุดลอยไป แต่สิ่งสำคัญคือ ต้องไม่ให้ CRM กลายเป็นแค่แบบว่าที่เก็บข้อมูลเฉย ๆ นะครับ ต้องหมั่นอัปเดตสม่ำเสมอด้วย
แล้วเรื่องทักษะการสื่อสารกับลูกค้าล่ะคะ อันนี้น่าจะสำคัญมาก ๆ เลยสำหรับนายหน้า
แน่นอนครับสำคัญมาก เอกสารก็จะย้ำเรื่องการใช้สคริปต์ต่างๆ เป็นแนวทางนะครับ แต่ไม่ใช่ให้ท่องจำเป๊ะๆ ต้องปรับให้เป็นธรรมชาติ เป็นสไตล์เราเอง รวมถึงเทคนิคการคัดกรองลูกค้าให้เร็วด้วย ต้องรู้ให้ได้ว่าเขามีแรงจูงใจ motivation ที่จะซื้อจะขายจริงๆ ไหม มีกรอบเวลาไทม์ไลน์ที่ชัดเจนแค่ไหน แล้วก็เรื่องสำคัญคือความพร้อมทางการเงิน financials ส่วนเรื่องการเจรจาต่อรองเนี่ยในบริบทแบบไทย ๆ เรามักจะเน้นการหาจุดที่win-win กันทุกฝ่ายนะครับ โดยใช้ข้อมูลจริง ๆ มาสนับสนุนเหตุผล ไม่ใช่แค่การต่อรองราคาอย่างเดียว
ค่ะ และสุดท้ายท้ายสุดที่ขาดไม่ได้เลยจริง ๆ ก็น่าจะเป็นเรื่องเอกสารกับกฎหมายต่างๆ ใช่ไหมคะ
อันเนี้ยสำคัญที่สุดเลยครับ พลาดไม่ได้เด็ดขาด คือเรื่องการตรวจสอบทรัพย์สิน หรือที่เราเรียกว่า due diligence โดยเฉพาะถ้าเป็นที่ดินเนี่ยต้องดูละเอียดเลย เรื่องโฉนดต้องเป็นนส4หรือที่เรียกกันว่าโฉนดครุฑแดง เพราะเป็นเอกสารสิทธิ์ที่ซื้อขายเปลี่ยนมือได้สมบูรณ์ที่สุด แล้วก็ต้องเช็คด้วยว่ามีภาระผูกพันอะไรติดอยู่กับที่ดินไหม เช่นจำนอง หรือสิทธิ์ที่เก็บกิน อยู่ในเขตผังเมืองสีอะไร สร้างอะไรได้บ้างไม่ได้บ้าง เรื่องพวกนี้ต้องเคลียร์ให้ชัดเจน และก็ต้องสามารถอธิบายเรื่องค่าใช้จ่ายต่างๆ ในวันโอนกรรมสิทธิ์ให้ลูกค้าเข้าใจง่าย ๆ ด้วยครับ ทั้งค่าธรรมเนียมการโอน ภาษีธุรกิจเฉพาะถ้ามี แล้วก็อากรสแตมป์
โห ฟังดูแล้วมีรายละเอียดเยอะมากจริง ๆ นะคะ แต่ก็ดูเป็นระบบเป็นขั้นเป็นตอนดีค่ะ
เลือกโฟกัสที่ niche หรือตลาดเฉพาะกลุ่มที่ชัดเจน 3 คือการผสมผสานเครื่องมือหาลูกค้า ทั้งออนไลน์ ออฟไลน์ อย่างมีระบบระเบียบ และ 4 ซึ่งสำคัญมาก ๆ เลยก็คือ วินัยในการลงมือทำตามแผนอย่างสม่ำเสมอ พร้อมกับความรอบคอบในเรื่องกฎหมายและเอกสารต่าง ๆ ครับผม
ค่ะ ก็ถือว่าแผนเริ่มต้นเนี่ยเป็นเหมือนเข็มทิศนำทางที่ดีมากๆเลยนะคะ แต่สิ่งที่น่าจะชวนคิดต่อหลังจากนี้ก็คือว่าในโลกที่ตลาดอสังหาริมทรัพย์มันเปลี่ยนแปลงเร็วมากจริง ๆ ทั้งจากเทคโนโลยีใหม่ๆ สภาพเศรษฐกิจ หรือแม้แต่พฤติกรรมของผู้บริโภคที่เปลี่ยนไป การเรียนรู้แล้วก็การปรับเข็มทิศของเราไปตลอดเส้นทางเนี่ยมันจะกลายเป็นกุญแจดอกสำคัญที่แท้จริง ที่จะช่วยให้เราอยู่รอดแล้วก็เติบโตในอาชีพนี้ได้อย่างยั่งยืนได้อย่างไร อันนี้ก็คงเป็นโจทย์ที่นายหน้าทุกคนต้องกลับไปขบคิดกันต่อค่ะ